มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คู่เอกเจ้าเต็งหนึ่งแฟร์เทคเจอกับทางด้านมวยหนุ่มรัสเซียวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับมักซิมบักทินนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านเจ้ามักซิมนะครับจะเป็นต่อเขามีความสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆอยู่ แปดสิบ กิโลสถิติการชกนะครับไฟต์ล่าสุดของเจ้ามักซิมนะครับมวยรัสเซียตัวนี้นะไม่ธรรมดานะครับชนะน็อกฮาเวียอาปาริซิโอนะครับในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่วนทางด้านเต็งหนึ่งแฟร์เทคหรือเต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายลุงนะครับไฟต์นี้รูปร่างเนื้อตัวอาจจะเป็นรองช่วงชกอาจจะเสียเปรียบแต่ประสบการณ์บนเวทีของเต็งหนึ่งไม่น่าเป็นรองนะครับเต็งหนึ่งเนี่ยส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรมักซิมเนี่ยจะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเต็งหนึ่งอายุสามสิบสองปีแน่นอนนะครับอาจจะแพ้เรื่องความสดแต่เรื่องอาวุธมวยหรือประสบการณ์เนี่ยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับเต็งหนึ่งนะครับเรทราคานะครับเปิดมาให้เป็นรองถึง สองหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสี่หก ลบ ศูนย์จุดสี่หก เอาจริงๆนะผมมองยกแรกถ้าเต็งหนึ่งไม่โดนนับโดนน็อกมองว่ายกสองยกสามระยะยาวเนี่ยเต็งหนึ่งมีโอกาสกดนับกดน็อกมากกว่าสถิติสองไฟต์ล่าสุดของเต็งหนึ่งนะครับเอาชนะทางด้านแชร์แมงโปโกโมมานะครับและเปิดตัวแพ้ดิมิทรีเมซิคอฟในไฟต์แรกมาดูกันที่น้ำหนักนะครับน้ำหนักไฟต์นี้เต็งหนึ่งมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ปอนด์ส่วนทางด้านเจ้ามักซิมบักทินนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหก ปอนด์น้ำหนักทั้งคู่มาไม่ได้เสียเปรียบกันเลยนะครับแต่ดูจากรูปร่างแล้ว โอ้โห เจอของสูงของยาวอีกแล้วไฟต์นี้เต็งหนึ่งก็ถ้าถามว่าไฟต์นี้เชียร์ใครนะครับก็ยังเชียร์คนไทยและก็เป็นกำลังใจให้เต็งหนึ่งนะครับ ผ่านไฟต์นี้ไปได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่งานง่ายนะครับเต็งหนึ่งต้องเดินบทเดินบี้เตะซ้ายต่อยซ้ายอย่าให้เขาเดินเข้าหานะครับถ้าเขาเดินเข้าหาเนี่ยเราเสียเปรียบอยู่แล้วเราต้องเดินเข้าหาเขานะครับย้ำอีกครั้งนะครับเรทราคานะครับก่อนชกนะครับเต็งหนึ่งไปรองอยู่ที่ สองหนึ่ง มักซิมต่ออยู่ สามหนึ่ง นะครับสายรองลองได้นะครับสายต่อผมมองว่าอย่าเพิ่งไปต่อนะครับมีโอกาสโดนนับโดนน็อกทั้งคู่คู่นี้ชอบไปที่เต็งหนึ่งครับผม คู่ต่อมาโชคปรีชาเจอตุยลินทัศน์เจ้าตุยลินทัศน์เนี่ยเป็นมวยพม่ามวยอึดถึกทนนะครับเดินบู๊สู้ดีส่วนเจ้าโชคปรีชานะครับเป็นมวยเก๋า นะครับหมัดดีอาวุธดีหมัดหนักอาวุธแรงนะครับเป็นมวยประสบการณ์นะครับต่อยมวยไทยมานานและต่อยจนเลิกไปแล้วก็กลับมาต่อยอีกครั้งแจ้งเกิดในวันลุมพินีเลทก่อนชกนะครับโชคปรีชาเป็นต่อถึง สองหนึ่ง ตุยลินทัศน์เป็นรองถามว่าอาวุธประสบการณ์ความเก๋ากระดูกมวยโชคปรีชาเป็นต่อก็จริงแต่ณชั่วโมงนี้นะครับเจ้าตุยลินทัศน์ยังไม่แพ้ใครในวันลุมพินีหมายถึงว่าแพ้น็อกยังไม่แพ้น็อกให้ใครโชคปรีชาเนี่ยช่วงหลังก็จะมาแพ้เจ้าก้องชัยชนะดองเมืองเจ้าตุยลินทัศน์เนี่ยก็หมัดกลับหลังเอาชนะกิจเพชรมาได้ก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับแต่ว่าคู่นี้ถ้าโชคปรีชาต่อยตุยลินทัศน์ไม่นับไม่น็อกครบยกอาจจะเป็นโชคปรีชาเองที่ หมดแรงแล้วก็แพ้ไป อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ เป็นการคาดเดานะครับ น้ำหนักก่อนชกนะครับ โชคปรีชานะครับ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ตุยลินทักชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่นี้นะครับ ต่อยกันที่มวยไทยรุ่นสตอเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ผมมองแล้วว่าเรทต่อรองเนี่ย โชคปรีชาเป็นต่อ สองหนึ่ง เนี่ย ผมมองว่ามันยังแพงไป เพราะว่า ตุยลินทัศน์ไอ้มวยพม่าตัวเนี้ยมีความอึด ถึกทน เดินบู๊สู้ดี หัวใจดีไม่นอนง่ายๆ โชคปรีชาหมัดหนักก็จริงนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าโดนอะไรหนักๆไปเนี่ยก็มีแขว่งมียุบให้เห็น ก็ผมมองคู่นี้นะ ถ้าโชคปรีชาต่อยตุยลินทัศน์ไม่มีอาการไม่นับไม่น็อกผมมองพลิกแพ้ตุยลินทัศน์ยกสามเลยนะครับ ก็ยังยังชอบไปที่โชคปรีชานะครับ หวังว่าใช้ความเก๋าประสบการณ์เอาอยู่ไฟนี้เป็นต่อถึง สองหนึ่ง ยังไงก็อย่าเพิ่งไปต่อ รอตื้นๆค่อยต่อนะครับ คู่นี้ชอบไปที่โชคปรีชา คู่ต่อไปเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินเจอกับเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ คู่นี้นะครับจะเจอกันในกติกามวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ปอนด์ แหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ เด่นเกรียงไกรเนี่ยจะมาขาดไปสามปอนด์นะฮะ ก็ รูปร่างช่วงชกเนี่ยก็ไม่เสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับ คู่นี้เนี่ยก็มีสถิติการชกนะครับสามไฟต์หลังเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยก็แพ้มาสองชนะหนึ่งก็คือทางด้านเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับก็จะไปแพ้เจ้าสตีเฟนนะครับเออร์วิงนะครับในวันลุมพินีแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มาแพ้เจ้าต้มยำกุ้งภูมิใจไทยในวันลุมพินีเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็เพิ่งมากู้ฟอร์มได้ชนะเจ้ายอดทองไทยสอสมหมายในวันลุมพินีหนึ่งร้อยเก้านะครับส่วนเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็จะแพ้เจ้าเก้าแต้มแฟร์เทคนะครับวันลุมพินีแปดสิบแปดนะครับแล้วก็มาชนะเจ้าเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองนะครับในวันลุมพินีเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็มาชนะน็อกนะครับเจ้าพันศักดิ์วรทวีนะครับอ่าก็ในวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบนะครับคู่นี้ผมมองแล้วรูปร่างช่วงชกเนี่ยไม่เสียเปรียบหลักเหลี่ยมฝีมือเนี่ยก็พอๆกันนะครับเลทเนี่ยเปิดอยู่ที่เจ้า เด่นเกรียงไกรนะครับเสมอนะครับเสมอเด่นเกรียงไกรไปนะครับคู่นี้นะครับผมมองแล้วนะก็จะเก็บกันบังต้อกินเหลี่ยมกินทรงกันนะครับอยู่ที่ว่าใครเดินนะครับยกนี้นะครับคู่นี้ใครเดินได้เปรียบนะครับส่วนตัวชอบไปที่เจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับมองว่าใช้ลูกโอกาสฉาบฉวยนะครับตีหัวเข้าบ้านน่าจะมีสิทธิ์ชนะไปนะครับคู่ต่อไปพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power นะครับจะเจอกับรุ่งเรืองเล็ก ที เอ็น มวยไทยเบลดเนี่ยพยัคฆ์สุรินทร์เป็นต่อถึงสี่ช่วงตัวนะครับหรือว่า สี่หนึ่ง นะทำไมราคาไปไกลขนาดนั้นอยู่ที่ว่า ความน่าเชื่อถือนะครับพยัคฆ์สุรินทร์จะดีกว่าเพราะว่าชกวันลุมพินีมาแล้วสามไฟชนะหมดนะครับไฟแรกนะครับชนะเจ้าทหารเอกนะครับนายกเอท่าสารานะครับแล้วก็ไฟที่สองนะครับมาชนะเพชรตาปีนะครับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดเลยนะครับมาชนะ ที เค โอ นะครับเพชรเอราวัณในวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับน้ำหนักนะครับปล่อยๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลนะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับน้ำหนักเมื่อเช้านะครับชั่งได้นะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ปอนด์นะครับส่วนรุ่งเรืองเล็กเนี่ย ที เอ็น มวยไทยเนี่ยเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก ปอนด์ประวัติการชกในวันยังไม่เคยชกกับใครนะครับเพิ่งจะมาเปิดตัวไฟแรกนะครับอายุสิบเก้าปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่มาเปิดตัวไฟแรกรุ่งเรืองเล็กเป็นรองถึง สี่หนึ่ง เลยไหม ก็ด้วยจากฟอร์มนะครับเพชรตาปีนะครับชนะมานะครับมวยห้ายกถึงได้ขึ้นมาต่อยในวันลุมพินีนะครับมวยคู่นี้ผมมองว่าถ้าไม่นับไม่น็อกเนี่ยอ่า เจ้า รุ่งเรืองเล็กเนี่ยน่าจะแพ้คะแนนพยัคฆ์สุรินทร์นะครับก็ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนตัวนะครับก็ยังชอบมวยต่อพยัคฆ์สุรินทร์นะครับแต่ผมมองแล้วเนี่ยต่อยกันไปยกหนึ่งยกสองเนี่ยมองว่าราคาจะไหลลงมาตื้นๆนะครับไม่ใช่งานง่ายนะครับของพยัคฆ์สุรินทร์นะครับไม่มีม้วนเดียวแน่นอนนะครับส่วนตัวชอบไปที่พยัคฆ์สุรินทร์คู่ต่อไปนะครับเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับจะเจอกับแอนดี้เมเซเซเยฟนะครับไทยปะทะยูเครนนะครับคู่นี้เนี่ยผมมองเลยว่าไม่น่าครบยกนะครับทั้งคู่เป็นมวยบู๊ดุดันนะครับเปิดเกมชนหน้ากันเลยนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่น้ำหนักพิกัดมวยไทยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนเมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ส่วนแอนดี้เมเซเซเยฟนะครับเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ปอนด์มาดูสถิติสามไฟต์หลังนะครับเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับชนะชนะคะแนนนะครับดิโอนาธานนะครับซานโตสนะครับประเทศบราซิลนะครับในวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสามนะครับแล้วก็มาแพ้หนุ่มสุรินทร์นะครับแล้วก็มาแพ้เพชรแสนคมนะครับสอสมานนะครับ ในวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับก็สถิติแพ้สองชนะหนึ่งนะครับส่วนเจ้าแอนดี้เมเซเซเยฟนะครับมาหลานย่าแก้วนะครับไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ก่อนหน้านี้แพ้เจ้าทหารเอกนะครับสิทธินายกเอท่าสาราแล้วก็แพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสคู่นี้เลทเจ้าซันเดย์เนี่ยเป็นต่อถึง สองหนึ่ง ส่วนแอนดี้เมเซเซเยฟเนี่ยเป็นรองอยู่ที่ ห้าสาม ส่วนตัวนะครับคู่นี้ถ้าซันเดย์ไม่ไปแลกไปหลุดไปหลวมไปมั่วก็มีโอกาสกินนะครับกินทุกประตูนะครับเพราะว่าทั้งประสบการณ์ทั้งลูกแข็งแรงอาวุธก็อาจจะเป็นต่อนะครับก็จะมีแพ้อยู่แพ้ลูกเดียวนะครับหมัด ผียัดนั่นเองนะครับก็เขาเป็นมวยที่ทรง เดินหน้าต่อยหมัดถอยหลังหกล้มแน่นอนนะครับคู่นี้แลกอาวุธกันมันแน่นอนนะครับส่วนตัวนะครับชอบไปที่ซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับเลทเป็นต่อหน้าต่อนะครับก็มีโอกาสนับน็อกสูงเลยทีเดียวนะครับคู่ต่อไปนะครับผามออีแดงนะครับโชคอำนวยชัยเจอกับเพชรชาคิดนะครับแกวินยิมนะครับก็คู่นี้นะครับเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับผามออีแดงนะครับโชคอำนวยชัยนะครับชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เป๊ะเลยนะครับผมส่วนเพชรชาคิดนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ปอนด์นะครับสามฟอร์มหลังเนี่ยผมมองว่าเพชรชาคิดกับเจ้าผามออีแดงเนี่ยเปิดตัวในวันเนี่ยสวยงามทั้งคู่นะครับไฟล์ล่าสุดนะครับเจ้าผามออีแดงนะครับชนะน็อกนะครับยอดกิตินะครับเฟียสปทุมนะครับในวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับส่วนเจ้าเพชรชาคิดนะครับชนะนะครับชนะน็อกเพชรตาเสือนะครับสีลีโอปอนะครับในวันลุมพินี เจ็ดสิบหกนะครับเพชรชาคิดเนี่ยอายุยี่สิบสามปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับส่วนเจ้าผามออีแดงนะครับอายุสิบแปดปีนะครับส่วนสูงก็พอๆกันนะครับส่วนตัวนะครับคู่นี้นะผมชอบไปที่ผามออีแดงนะครับเพราะว่ามีลูกหนักลูกแรงนะครับนาทีทองปิดเกมนะครับจริงๆก็มีนาทีทองทั้งคู่นะครับแต่มองว่าหนักแรงอยู่ที่ผามออีแดงนะครับเลทราคาต่อรองนะครับผามออีแดงต่อ สองหนึ่ง นะครับ ทำไมถึงเป็นต่อถึง สองหนึ่ง นะครับแฟนๆนะครับอาจจะมองว่าผามออีแดงเนี่ยมีโอกาสปิดนับน็อกมากกว่านะครับคู่นี้นะครับผมมองว่า เตะไปเตะมาต่อยไปต่อยมาแลกแข้งกันไปแลกแข้งกันมานะครับก็น่าจะมีคนพลาดโดนนับนะครับแต่ก็ไม่ถึงน็อกนะครับส่วนตัวนะครับชอบไปที่ผามออีแดงโชคอำนวยชัยนะครับผม คู่ต่อไปนะครับเป็นการแก้มือนะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับระหว่างเพชรนาคินนะครับสอนาคีนะครับเจอกับอุตเบอัสเซนนะครับนักชกปากีสถานสหราชอาณาจักรนะครับก็คู่นี้นะครับเพชรนาคินต้องมาแก้มือนะครับหลังไฟที่แล้วนะครับก็พ่ายไปนะครับเขาเรียกว่าไล่ไม่ทันนะครับก็ถามว่าไฟเนี้ยเนื้อตัวช่วงชกอ่ะ ถามว่าเขาเนี่ยจะได้ลอยกว่าหน่อยเราเนี่ยจะได้ความเก๋ากระดูกนะครับแต่ค่อนข้างจะอืดช้านะครับ ถ้าอูเบมาชกทรงเดิมนะครับเราก็จะตามยากนะครับเพชรนาคินนี่เหนื่อยแน่นอนนะครับก็ความสดเนี่ยอยู่กับอุซเบนแน่นอนครับแต่ความเก๋าเนี่ยจะมาใช้ได้ไหมนะครับเลทต่อรองคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสามเจ็ดสี่นะครับก็อุซเบนต่อนะครับ เมื่อเช้านะครับอุซเบนชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ปอนด์นะครับส่วนเพชรนาเคียนนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ปอนด์นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้คนไทยนะครับแก้มือสำเร็จนะครับแต่ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่อุซเบนนะครับ ก็หวังว่าจะ คว้าชัยแล้วก็ กำชัยอีกไฟต์หนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้คนไทยนะครับเราเชียร์คนไทยเสมอนะครับแต่ว่าหมัดมวยนะครับเรามองอนาคตนะครับ คู่ถัดไปมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์นะครับ ไมเคิลมาลานอฟกางเกงสีแดงนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหก ปอนด์ ส่วนอาลีนะครับกางเกงสีขาวนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก ปอนด์ผมมองว่าคู่นี้ น่าจะไม่ครบยกอีกหนึ่งคู่นะครับเพราะว่าไมเคิลมาลานอฟเนี่ย หมัดหนักเหลือเกินนะครับต้องมาเชียร์มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเข้าวินนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ที่แฟนๆหมัดมวยเนี่ยจับตาเป็นพิเศษนะครับระหว่างเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับเจอกับชิมอนนะครับ รุ่นนี้จะเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ในพิกัดรุ่นฟลายเวทนั่นเองนะครับเพชรทองหล่อชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสอง ปอนด์ส่วนชิมอนเนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุด สอง ปอนด์นั่นเองนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยเรทราคาต่อรองเนี่ยผมมองว่า เขาเปิดมาค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวนะครับชิมอนต่อถึง หกหนึ่ง ทำไมถึงแพงอย่างนั้นมองว่าไฟหลังๆนะครับเพชรทองหล่อไปต่อยช่องเจ็ดมาแล้ว ฟอร์มไม่ดีนะครับ สู้ชิมอนที่ต่อยมาแล้วฟอร์มดีฟอร์มสดเหลือเกินนะครับล่าสุดชนะยอดเหล็กเพชร เขามองว่าเขาผ่านยอดเหล็กเพชรมาเนี่ยคนอื่นก็ไม่เท่าไหร่แล้วในรุ่นนี้นะครับก็ คู่นี้ผมชอบไปที่ชิมอนนะครับแต่จริงๆก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนที่ชกในรายการนะครับเรามองกันถึงอนาคตเรามองถึงรูปแบบการชกนะครับก็มาดูกันนะครับว่า เขาทนเราเราทนเขาใครโดนใครได้นะครับ แล้วก็คู่ต่อไปนะครับมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับมาเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอนด์นะครับส่วนริวยะโอคุวากินะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอนด์นะครับที่ชั่งได้นะครับเนื้อตัวช่วงชกนะครับเราเนี่ยจะได้หนาเนี่ย แต่ว่าริวยะเนี่ยเขาจะได้ลอยนะครับแต่ว่าฝีมือเนี่ย เหนือเพชรน่าจะพอสู้ได้นะครับ ก็คู่นี้เชียร์ไปที่คนไทยแล้วกันนะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับแล้วก็คู่ต่อไปนะครับคู่แรกเลยนะครับของกติกามวยไทยนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเจ้ากล้ารบนะครับหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ปอนด์นะครับเจอกับโมฮัมหมัดอาลีนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยเราเสียเปรียบเยอะนะครับเราเสียเปรียบมากๆเลยนะครับแต่ว่าฝีมือกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับในกติกามวยไทยนะครับผมมองว่าไม่เป็นรองนะครับแรกๆก็พอ เล่นได้นะครับคู่นี้นะครับเล่นได้นะครับไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับคู่นี้ชอบไปที่กล้ารบแล้วกันนะครับมองว่ามีแข้งขวาแข้งซ้ายออกไปนะครับตั้งรับจับทางมาไม่โดนหมัดนะครับฝีมือเราดีกว่าแน่นอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเจอกันนะครับทุกๆวันนะครับที่มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์มวยนะครับเรทมวยราคาต่อรองนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม